อัปเดตความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินแล้วก็หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนน่ารักสดใสนะคะ มีความจริงใจ มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ มีความละมุนละไมเนาะ มีความสุขกับตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ หน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคงแล้ว ตอนนี้หัวใจมีความฟุ้งซ่าน มีความคิดมากนะคะ มีความคิดถึงใครหรือเปล่า คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ สถานะในใจอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ เก็บหัวใจไว้ให้ใครอยู่หรือเปล่า ตามมองตามส่องเขาอยู่ หรือตอนนี้ใช้ช่องทางสื่อสารออนไลน์ โซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์มต่างๆ ในการติดต่อสื่อสารถึงกันไหมนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณกันบ้าง เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้หน่อยนะคะ เขาจะเป็นใครแปดถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เก้าไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ห้าเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมาพลังงานของเขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ จิตใจหนักแน่นมั่นคง เป็นคนคิดช้า คิดนาน คิดละเอียดรอบคอบนะคะ ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรจะต้องคิดแล้วคิดอีกนะคะ ตอนนี้คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันไหมนะคะ แปดถ้วยเนาะ จำเป็นที่จะต้องทำอะไรคนเดียว อยู่คนเดียวไปไหนคนเดียวนะคะ แล้วก็ก้าวไม้เป็นคนที่มีความอดทน ความพยายาม ไม่ย่อท้อต่อปัญหาแล้วก็อุปสรรค หรืออาจจะหมายถึงไม้ที่เขาจับไว้ก็คือความสำคัญของคุณที่มีต่อเขานะคะ คุณคือคนที่สำคัญสำหรับเขามากที่สุด ยอมเหนื่อยยอมลำบากยอมอยู่ห่างกันไกลในวันนี้นะคะ เพียงเพราะว่าอยากมีอนาคตที่ดีร่วมกันนั่นเองนะคะ พลังงานของเขาเนาะโฟกัสที่การงานการเงินการสร้างฐานะ มีความขยันด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไง ขอความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ รอคอยเฝ้าคอยนะคะ ก้มหน้าก้มตาทำงาน รอคอยวันที่จะได้พบเจอกัน เจ็ดถ้วยมีความคิดถึง มีความฟุ้งซ่าน ต่างคนต่างมีเจ็ดถ้วยนะคะ ฟุ้งซ่านคิดถึงโหยหาซึ่งกันและกัน The High Priestess นะคะ อารมณ์หวั่นไหว หัวใจแปรปรวนนะคะ สี่ไม้ มีความรัก คิดถึงคนที่อยู่ในใจ ควีนถือถ้วยเฝ้าฝันภาวนาอธิษฐาน ให้ได้มาอยู่ร่วมกันไวๆนะคะ หากมีปัญหาอุปสรรคใดๆ ก็อยากให้หมดสิ้นปัญหาอุปสรรคนั้นแล้วอยู่เคียงคู่เคียงข้างกันนะคะ มีความคิดถึง มีความห่วงใย มีความแปรปรวนมากๆนะคะ หากว่าคุณเป็นคู่ที่มีความรักระยะไกล คุณมีความสำคัญกับเขามากๆนะคะ บางครั้งเขาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆ บางครั้งก็ดูรวนเรอารมณ์แปรปรวนจนคุณคาดเดาเขาไม่ได้ เหตุผลเพราะว่าเขามีความอ่อนไหว มีความหวั่นไหวในหัวใจของเขา ความคิดถึงที่มากเกินไป ความห่างไกลที่มากเกินไป ความเหงาที่มีอยู่ในใจเขา ทำให้หัวใจของเขาสวิง บางครั้งก็ท้อ บางครั้งก็หมดกำลังใจ นั่นเองนะคะ แต่ว่าลึกๆภายในใจ เพราะว่าคุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขามากๆ แล้วเขาก็อยากมาอยู่เคียงคู่เคียงข้างกับคุณไวๆ อยากได้ความรัก อยากได้กำลังใจจากคุณนั่นเอง แต่หากว่าคุณเป็นคู่ที่อยู่ๆก็เงียบหายจากกันไป คุณตามมองตามส่องเขา ตัวเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่เช่นกันนะคะ คิดถึงคุณมากด้วย เพราะว่าเขามีเจ็ดถ้วย ต่างคนต่างคิดถึงกัน คุณคิดถึงเขามากขนาดไหน เขาก็คิดถึงคุณมากเท่ากันนะคะ พลังงานของเขามี The High Priestess คุณยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขามาก และเขาก็ยังไม่ลืมคุณนะคะ